จากมหาสารคามเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่สกลนครกันบ้างสำหรับใครที่ใช้รถใช้ถนนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่การตรวจหัวจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงกันบ้างว่าเป็นยังไงไปดูที่สกลนครครับ ทีมจังหวัดสกลนครครับลงพื้นที่ตรวจสอบหัวจ่ายน้ำมันนะครับของสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง ตามโครงการหัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐาน ความปลอดภัยในสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง และราคาที่โปร่งใสเป็นธรรมครับทั้งนี้นะครับเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจทางด้านของความปลอดภัยให้กับผู้บริโภค ได้ปริมาณน้ำมันที่เต็มลิตรตามกฎหมายที่กำหนด และได้ราคาที่เป็นธรรมด้วยครับ นายวีรรัตน์ธีรมิตรครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ได้ลงพื้นที่ตรวจหัวจ่ายน้ำมันนะครับของสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ตามโครงการหัวจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงมาตรฐาน ความปลอดภัยในสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง และราคาที่โปร่งใสเป็นธรรมครับโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมตรวจสอบนะครับซึ่งก็ได้มีการสุ่มตรวจหัวจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับของสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงจำนวน 3 แห่งด้วยกันครับพร้อมทั้งได้มีการติดตามการให้บริการของจุดชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า บริเวณข้างมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับโดยได้ดำเนินการตรวจสอบหัวจ่ายน้ำมันของสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับจะมีการตรวจสอบเป็นประจำอย่างต่อเนื่องเลยครับเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจทางด้านของความปลอดภัยให้กับผู้บริโภค ให้ได้ปริมาณน้ำมันที่เต็มลิตรตามที่กฎหมายกำหนด และได้ราคาที่เป็นธรรมครับ
ค่ะจากการลงพื้นที่ในจังหวัดสกลนครนะคะ หลายคนคงกังวลใช่ไหมคะ แต่ว่าพอลงไปตรวจแล้วพบว่านะคะไม่มีการร้องเรียนใด ๆนะคะแล้วก็ไม่พบการกระทำผิดด้วยนั่นเองค่ะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าพบมีข้อกฎหมายนะคะที่เขาบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดพบว่ามีการดัดแปลงหัวจ่ายนะคะจะมีโทษจำคุกในสูงสุด
ครับผม
7 ปี แล้วก็ปรับนะคะไม่เกิน 280,000 บาทนั่นเองค่ะ และอาจเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนนะคะ มีโทษจำคุกเนี่ย 5 ปีตามประมวลกฎหมายอาญาด้วยนั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่ามีกฎหมายรองรับที่ชัดเจนสังเกตง่ายๆแล้วกันครับคุณผู้ชมครับเวลาที่เราไปที่สถานีบริการน้ำมัน
ค่ะ อืม
ถ้าปั๊มไหนที่ได้รับการตรวจสอบจากหน่วยงานของรัฐแล้วมักจะมีสติกเกอร์ติดไว้ที่บริเวณหัวจ่ายสังเกตง่ายๆเลยอย่างที่ขอนแก่นก็หลายๆจุดก็มีสติกเกอร์ติดไว้แล้วว่าได้รับการตรวจสอบแล้วอันนี้ก็จะอุ่นใจให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ
ค่ะ อืม อา ค่ะ อืม ค่ะ เป็นความสบายใจให้กับประชาชนนะคะ